สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะทำกับข้าวอีกแล้ว อาหารการกินจำเป็นนะ หาอยู่หากินกันจ้ะ ก็นี่นะ ขาหมู สมใจก็จะเอาใส่ในหม้อแรงดัน ในหม้อแรงดันจะมีตะไคร้นะ ใส่หม้อแรงดันมันจะ นุ่มไว ไม่ต้องเปลืองแก๊สนาน เราก็จะทำการล้างก่อนนะ ซื้ออะไรมาก็แล้วแต่มันต้องล้างแหละ แล้วการทำ ที่ร้านกับทำที่บ้าน มันต่างกันนะ ที่ร้านนี่ก็ทำพอให้ของขายได้ แต่ที่บ้านนี่เราจะต้องล้างให้สะอาด เอาทั้งชิ้นใหญ่แบบนี้เลย เพราะมีดมันเล็กนะ ถ้ามันเปื่อยแล้วก็ค่อยๆตักกินกันเอาเอง ใครอยากจะอ้วนก็กินเยอะๆ ใครอยากใครไม่อยากอ้วนก็กิน กินน้อยๆ เนาะ ไม่ใช่เรื่องของแม่ครัว เรื่องของแม่ครัวคือทำให้สุกอย่างเดียว ล้างเกลี้ยงแล้วเราก็เอาใส่ในหม้อเลย ใส่น้ำนิดนึงนะ เพราะว่า ตั้งใจทำอะไรแหละ มันก็ต้องใช้น้ำ พอให้ท่วม นิดนึง วันนี้บ้านสมใจฝนตกทั้งวันนะ เป็นอากาศที่ อยากนอนมาก ก็จะเอาปิด ค่อยๆ เห็นไหม จากนั้นเราก็จะเอาไปตั้งไฟ เราก็ต้องปิดปิดให้มันสนิทนะ ถ้าไม่สนิทนี่เขาจะไม่ได้ ไม่ได้เลยนะ ถ้าปิดไม่สนิทเนี่ย ไอจะออก เอาไปตั้งไฟก่อนนะ ก็จะมาเพิ่มความหอมความแซ่บอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวพอ หม้อแรงดันทำงานเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ขมิ้น นี่ ทุบให้มันแตกๆนะ บางคนไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ เพราะใส่แล้วเนื้อขาหมูมันจะเหลืองมันจะไม่ขาว หัวหอมก็ทุบลงไป ทุบลงไปนะ ข่าก็เหมือนกัน ทุบให้แรงๆนะ เพื่อให้เขาละเอียดให้เขามีความหอมเพิ่มขึ้น ถ้าชอบกินข่าอ่อนก็เอาหัวอ่อนๆนะ แต่สมใจว่า เท่านี้ก็พอแล้ว มันแต่ไปขุดหาหัวอ่อนๆเดี๋ยวมันจะไม่ได้กันพอดี มันจะหมดทั้งคอไป ตะไคร้มีเยอะไม่เป็นไร บริษัทมาเองนะ อันนี้นะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำ เดี๋ยวนี้ก็จะมาเพิ่มความเผ็ดความแซ่บต่อ ด้วยการตำ พริกสด อืมใส่ทั้งก้านเลย เขาบอกถ้าเรากลัวถูกของถูกอะไรเนี่ย ใส่คั่วพริกคั่วมะเขือกินทั้งก้านเลย มันจะพ้นไปนะ จริงก็ อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะ ไม่ต้องมานั่งเด็ดอยู่นะ คือเราจะทุบแบบตามแบบให้มัน ให้มันแบบอืมไม่ต้องให้ละเอียดเยอะนะ เอาไว้ใส่ทีหลังเพิ่มความแซ่บความนัว หอมนิดนึง หัวกระเทียมนิดนึงนะ ทำง่ายๆนะ ถ้ายากก็ทำไม่ได้ จริงที่จริงกับข้าวมันก็มีแหละ หม้อแรงดันทำงานแล้วนะ นี่นี่ เขาไปซื้อมา ลูกสาวกับพ่อเขาไปซื้อมา เขาอยากจะกินแบบ ไม่ต้องแช่ตู้เย็น ก็ได้หมดถ้าสดชื่นนะ ง่ายๆ เสียงหม้อแรงดันจะดังนะ อันนี้อาจจะเอาไว้ทีหลังเพื่อนนะ ตำเอาไว้ก่อน ทีนี้ก็ฉีกใบมะกรูด รอไว้ ตอนนี้ผักชีใบเลื่อยของสมใจนะ ไป เขาเรียกอะไรนะ มันไปออกดอกมาแล้วนะ เอามาไม่ได้แล้วมันออกดอก และอีกอย่างนึงก็ ที่จะเดินไปเอา มันเป็นดอกอ่อนๆ ถ้าจะเอามาใส่ก็ต้องเอามาใส่ทั้งดอกนะ เอาไว้ก่อน ใส่ใบมะกรูดบ้างก็ได้ ได้หมดถ้าสดชื่น น้ำเยอะเลยนะ ใบมะใบใบใบมะกรูด น้ำยาวมาก ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะใบมะกรูด ใส่ไปเยอะๆ เอาหม้อตั้งไฟนะ ช่วงนี้ปล่อยเขาทำงานก่อนอันนี้ มะขามใส่ลงไป เพราะเราต้องการให้เขามีรสเปรี้ยวด้วย แทนมะนาว ตอนนี้มะนาวเริ่มจะไม่มีนะบ้านสมใจ จะต้องทำต้นมะนาวใหม่ ไม่เป็นไรใช้มะขามก็ได้ ขาหมูก็เริ่มสุกแล้ว เปิดได้แล้วนะฝา ก็จะต้องค่อยๆตักใส่ลงไป ที่จริงจะเทก็ได้อยู่แต่ มันหนัก เดี๋ยวมันจะหกเขมร ทำอะไรถ้าไม่เสี่ยงก็ดีนะ ถ้าได้น้อยๆแล้วเราก็เทออกก็ได้ วันนี้เล่นมะขาม ค้างปีเลยนะเพื่อนๆ บ้านสมใจ ก็จะใส่เกลือ ใส่ผงนัว ก็ชิมรสนะ หลังจากที่เดือดแล้วเราก็ ใส่พริกนะ พริกที่ตำ รสชาติจะเข้มข้นนะ ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม จะเป็นขาหมูต้มยำได้ยังไงนะ ถ้าไม่เปรี้ยวไม่เค็ม ต้มกับมะขามค้างปี และใส่ทั้งเม็ดด้วยนะ นี่ ยังจะมีสิทธิ์ได้เปรี้ยวอีกเยอะเลย นั่นก็ใส่ใบมะกรูด เสร็จแล้วจ้ะ ไลน์นี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆที่มาดูสมใจ ทำขาหมูต้มยำ หวังว่าเพื่อนๆทุกคน คงจะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย อยู่กันไปนานๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ